จริงๆเลยไหม
ความเดิมตอนที่แล้ว
กระโปรงมันจะมาทำซากทะเลเยอะแยะไหนโอ้ไม่ โอ้ no โอ้ no
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor ใครทักไลน์มาว่าตอนนี้อยู่ตั้งนานไม่ทัก โอ้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไป เปิดหาว่าวครับผม ตันจังเปิดเกลือไปแล้วไม่ไหว ใช้เพชรซะหมดเลย ของมันต้องมีครับ เราต้องไปขอศาลเจ้าก่อน เอ้า ทำไมกลับมาเมืองนี้วะ เมื่อกี้เราวิ่งออกข้างหลังไม่ใช่เหรอวะ อะนั่นนี้ เมื่อกี้เราไม่ได้ออกไปนอกเมืองนั่นเหรอวะ เกมบั๊ก โอเคช่างมัน เราไปหาแบบที่เล่นว่าวกันดีกว่า เอาแบบลานกว้างๆ จะได้มีแบบที่ landing ขึ้นอะไรแบบนี้ นี่เลยตรงนี้น่าจะเป็นลานกว้างดีๆ เด็ดๆ วิ่งไป ของมันต้องมีอันนี้อยากได้ฝุดๆ วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ได้ออกมานอกเมืองนานแล้วเนี่ย อากาศแจ่มใสเหมาะกับการเล่นว่าวสุดๆ ชมวิวสุดยอด เอาละ มุมนี้เหมาะกับการเล่นว่าวมากๆ ไปลุยกันเลย คลิปนี้ก็จะมาแป๊บเดียวนะ มีกาชาใหม่ด้วย แต่ว่าเรายังไม่สนใจ อันนี้แบบน่าโดนสุดๆ ของมันต้องมี เอาแล้วนะ เตรียมพร้อมทุกคน เปิดให้ดูกันจะอีกรอบหนึ่ง ไป Let's go คราวที่แล้วนี่แบบน่าเกลียดมากๆ คนบ้าอะไรมันจะเกลือได้ขนาดนั้น รอบนี้เรามาด้วยความมั่นใจ นี่โหลดนานขนาดนี้ใช่เลย มันมาแน่ๆ เอายังอีก ยังอีก โหลดโคตรนานอะ
ปานเกลือรูปแบบที่2เปิด
มาแล้ว
Avatar ให้เด็กมันดู
ลองใส่อันแรกก็มาแล้วปะเนี่ย ชึบ ชึบ มาสีแดงมาก่อนเนี่ย เริ่มด้วยสีแดงเนี่ย ทำไมวะ จะบอกนะกางเกงใหม่แล้วเนี่ย โอ้โห เอ้ย ภาพมันคุ้นๆนะ flashback เหมือนย้อนอดีตยังไงไม่รู้เลย เอ้ย มันไม่ได้มันก็เกินไปนะ ที่จริง มันควรจะได้แล้วแหละ เฮ้ยมาแล้วเป็นไง เอาอีกเอาอีกของโฮฮารุอีกหนึ่งอัน เยี่ยมไปเลย เห็นไหม แค่เราหาทำเลชีวิตก็เปลี่ยน คราวที่แล้วมันแบบเราอาจจะเปิดที่ไม่เหมาะไง แล้วไอ้ที่ไปดูดวงนี่อย่าไปหาทำเด็ดขาดนะไอ้ตัวดูดวงนี่แม่งโคตรสวยเลย พอกดดูดวงปุ๊บแม่งเกลือปั๊บเลย เฮ้ยสีทองวะ ทองเฉยอะไรวะนั่น เสื้อผู้ชายให้ตายเถอะ <coughs> ไม่เป็นไรเอาไปขายได้ ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้วะ ผ้าพันคอมาแล้วมาเป็นเข่งนะผ้าพันคอ เอามาอีกอันนึงของโฮฮารุอีกหนึ่งอันจัดมา โชว์เข้าไป นี่ไงสีน้ำเงินเหมือนกันเป๊ะแม่กลัวเราแบบไม่เข้าคู่กับโฮฮารุไง มีทั้งสี่สีให้มาสองสีซ้ำกันเยี่ยมไปเลย ต้องให้ตันคุงคนเปิดไม่ไหวแล้วเนี่ยตันจังนี่พาเกลือรัวๆ มาเรียบร้อยโหอารมณ์ดีสุดๆรอบนี้ไม่เกลือจัด เป็นครั้งแรกที่เปิดหาของสองสีฟ้าแล้วเนี่ย ปกติหาแต่ของสีทองฮะครั้งนี้เปิดหาสีฟ้า ว้าวมันออกเป็นสีฟ้านั่นเอง มาอีกเอาอีก แม่งเอ้ยผ้าพันคอวันนี้เป็นอะไรกับเสียเงินเนี่ยมาเสียเงินรัวๆเลย สงสัยได้เวลาขายของเยอะจัด ได้เสื้อก็ได้เสื้อผู้ชายอีกเยี่ยมไปเลย เฮ้ยว่าวสีขาวว่ะมาว่ะมาว่ะ มารัวๆว่าวว่าวว่าวมาสามว่าวแล้วตอนนี้ 3-1ไม่เป็นไร แล้วยังไงครับจะมีกระโปรงสักอันหนึ่งไหม แม่งมาแต่กางเกงล้วนๆจริงๆอะ นี่สีทองนี่เสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายเนี่ยผู้ชายจัดไป คือแบบคราวนี้ก็เปิดได้ของเมลหมดเลยนะแบบไม่มีของผู้หญิงเลย ดูเอากับมันสิแต่ไม่เป็นไรเป้าหมายเราคือว่าวได้มา3ตัว อะไรมันจะขนาดนั้น ให้ชุดมาก็ให้ชุดผู้ชายอีกเยี่ยมเองชุดผู้หญิงมีตั้ง2อันไม่ให้ ก่อนอื่นเลย ขายทิ้งก่อน Avatar ที่มันเกะกะ ไม่ต้องเสียเวลาใส่ ไหนวะ ขายทิ้งไปเลยได้ตั้ง100อันเนี้ย นี่ไง ขายไป ขายไปเลย ให้ตายเถอะ สรุปแม่งมีให้แลกหมดแล้ว จบเลยนะ อุตส่าห์มานั่งเปิด คือมันจะให้แบบอะไร <laughs> กระโปรงเรามาก็ไม่ได้นะ ให้ดูดิ ให้กางเกงมา3ตัว บ้าปะเนี่ย ให้เพศเดียวกันด้วยนะ3ตัว ขายไปให้หมด เกินไป เอา โอ้ย คีโตะใส่อยู่ตัวหนึ่ง อ่ะ ขาย2ตัวก็ได้วะ โถเอ้ย ส่ง ยังไม่มีขายนะ โอเคนะ ลืมดูนะ ถ้าเกิดจะมีขายนี่เงิบเลยนะ ยังไม่มีขายนะ โอเค มันเกินไป มาแล้ว มาแล้ว อันนี้มันน่าจะเป็นส่วนไหนอะ ไหนดูซิ น่าจะเป็นหางหรืออะไรสักอย่าง นี่ไง สีอะไรดี ใส่สีขาวแล้วกัน ว้า โคตรเจ๋ง ใส่ให้คอรู้ด้วย คอรู้สีน้ำเงิน จัดไป โอ้โห เข้ากับเสื้อสดๆ นี่เลย ว้า โคตรเจ๋ง ไหนวิ่งดิ เฮ้ย โอ้โห ยิ่งวิ่งยิ่งยาวด้วย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง ว้าว ดูดีสุดๆ โอ้ ดูดิ โอ้ เด็ดโคตรๆ ถ่ายรูป เอ้ย อ้าว เดี๋ยว เรา landing ให้มันสูงๆก่อน เฮ้ย ดีนะเนี่ย โอ้ โคตรเด็ดอะ เด็ดมากๆ ว้าว เจ๋งฝุดๆ ไหนวิ่งดิ วิ่งดิ วิ่ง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  เกี่ยวต้นไม้ปะเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปดิ นี่ถ้าเกิดเราหยุดมันจะลงมาปะ อ๋อ มันก็ลงมาไว้ตอนเราหยุด โอ้เจ๋งสุดๆ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ของโครู้หมุนด้วย ถ้าเกิดเราใช้ท่าที่เป็น skill เคลื่อนที่เป็นไงวะ โอ้ย เล็งทำไมเนี่ย เอ้ย ว่าวหมุน ว่าวหมุน เอ้ย เจ๋งอะ เจ๋ง โอเคครับ วันนี้ mission complete ได้มา2ตัวเลย แจ๋วสุดๆ ไว้เจอกัน
See you again next time.
おめでとう。
笑ったぞ笑ったあられちゃん。キャハハハハキャハハハハ。グプグプグペポガチャも笑いの爆弾打ち明けろ。